มิตซูบิชิปาเจโร่นะครับคันนี้ติดชุดตะขอลากเรือราชสกีลาบิ๊กไบค์นะครับเดี๋ยวตัวอุปกรณ์นะครับผม ตัวอุปกรณ์นะครับหัวบอลขนาด 50 มิลหัวบอลขนาดมาตรฐานนะครับตัวนี้นะครับใส่อยู่ในกระบอก receiver นะครับมีตัวล็อกนะครับเป็นตัว pin lock นะครับคอยล็อกไม่ให้ตัวหัวบอลหลุดจากกระบอก receiver เดี๋ยวเราไปดูของหนักนะครับ ส่วนด้านใต้จะมีตัวตับเกลียวนะครับตัวนี้นะครับเพื่อไม่ให้ตัว ball mount คอนเราลากหรือบรรทุกของหนักนะครับ ต่อไปเป็นตัวปลั๊กไฟครับเป็นปลั๊กไฟขนาด 7 pin นะครับเชื่อมต่อสัญญาณไฟเบรกไฟหรี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพามาไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับ ตัวอุปกรณ์ครับตัวคานจะถูกซ่อนอยู่ตัวใต้สเกิร์ตนะครับไม่มีส่วนใดยื่นโผล่มาแล้วตัวรถนะครับผม ตัวนี้งานตรงรุ่นนะครับไม่ต้องเจาะตัวรถนะครับผม ตัวยางอะไหล่สามารถถอดเข้าถอดออกได้ตามปกตินะครับ โอเคครับสำหรับ Mitsubishi Pajero นะครับติดชุดตะขอลากเรือราชสกีลาบิ๊กไบค์นะครับผม